ที่เราได้มาปฏิบัติอยู่นะครับในมาถึงวันวันนี้วันที่ห้าแล้วเนี่ยก็ เราก็ปฏิบัตินะในหลักสูตรที่เรียกว่าพัฒนาจิตให้เกิดปัญญาและสันติสุข ซึ่งอันนี้หลักของการปฏิบัติคือการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานนะโดย ใช้หลักสติปัฏฐานสี่นะ ส่วนวิธีการหรือว่าเทคนิคที่เราใช้เนี่ยมีการกำหนดอิริยาบถปัจจุบัน เดินจงกรมนั่งสมาธิ แต่การกำหนดอิริยาบถปัจจุบันเนี่ยคุณแม่สิริท่านก็รวม เอาของเอาการกำหนดอารมณ์ที่มากระทบทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ เรียกว่าทวารหรืออายตนะหก นี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ จริงๆแล้วอันนี้ก็จะเป็นอีกหมวดหนึ่งของสติปัฏฐานนั้น ในเรื่องของการกำหนด ทวารหรืออายตนะซึ่งเดี๋ยวจะได้ฟังในรายละเอียดต่อไปนะครับว่า อยู่ในหมวดไหนหมู่ไหนนะครับ วิธีการปฏิบัติอันนี้เนี่ยเป็นการปฏิบัติทั้ง สมถกรรมฐานและก็วิปัสสนากรรมฐานควบคู่กันนะ ทำไมถึงควบคู่กันเพราะว่ามีการทำสมาธิ ร่วมกับการเจริญสติ สมถกรรมฐานคือวิธี ทำสมาธิหรือเจริญสมาธิ ส่วนวิปัสสนากรรมฐานนะ คือการเจริญสติ ซึ่งจะนำไปสู่การเกิดปัญญาแล้วก็เกิดความบริสุทธิ์ของจิตนะ สองสองคำเนี่ยคือสมถกรรมฐานกับวิปัสสนากรรมฐานเนี่ยค่อนข้างจะจะสับสนนะครับเพราะว่า ผู้ปฏิบัติหรือว่า สำนักปฏิบัติต่างๆในประเทศไทยเนี่ยส่วนใหญ่ก็ปฏิบัติเป็นสมถกรรมฐาน แต่ก็มักจะเรียกว่าเป็นวิปัสสนากรรมฐานนะครับ ดังนั้น สิ่งที่จะบ่งบอกว่าเป็นวิปัสสนากรรมฐานหรือไม่เนี่ยก็ให้ท่านพิจารณาว่า อันนี้ท่านไปพิจารณาเองได้นะครับว่า วิธีการปฏิบัตินั้น เป็นการเจริญสติตามหลักสติปัฏฐานสี่หรือไม่ ถ้าหากว่าใช่ก็เป็นวิปัสสนากรรมฐานถ้าไม่ใช่ก็ ไม่ใช่วิปัสสนากรรมฐานซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นสมถกรรมฐานคือการทำสมาธิ